ชัยร่ำรวย Happy birthday to you
ไม่มา อ้อมด้านด้านหลังนะด้านหลังต้องบอกเขาด้วยนะบอกเขาด้วยนะเพราะว่าบางทีเขา
แหมวันเกิดอ้าวขอให้โชคดีรวยๆนะบอกแปะลงสีงวดวันที่สิบหกร้อยล้านอาจจะล้านหรือหกล้านก็ได้เอาเอาเลยเอาเลยนะอ่าเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะใครจะร่วมบุญเชิญนะครับทำบุญกันได้นะ
เดี๋ยวขึ้นบัตรจอดรถก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่า อ่าเชิญครับเชิญนะ อ่า
วันนี้มีครูมาช่วย
มีแบงค์สีหรือยัง
เอาไปอันได้นะ
จ้า
กับองค์ดวงตาบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่
อันนี้ได้อีกอันนะถ้าจะเอาไปฝาก
มีแต่ครูสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
นะ ชิดซ้ายนะครับชิดซ้ายไป
เดี๋ยวเดินถูก เอาแบงค์ร้อยเดี๋ยวจะได้กำไรแปดลงสี
เดี๋ยวปุ๊กจะไปดูแอนอรด
อ่า
ปีนี้มีอัน
ี
เอานะทำกำไรของวัด
เดียวไม่มีหลายอันมีอันเดียว
เอาไปก่อนเนาะเอาไปใส่เออมีกำไรไม่ขาดทุนหรอกเออสาธุอนุโมทนาด้วยนะครับ
ชิดซ้ายครับชิดซ้ายนะ เชิญครับมอเตอร์ไซค์นะครับคันละยี่สิบบาทร่วมทำบุญให้กับทางวัดนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันตามกำลังศรัทธา เอาใครจะทำพระที่สงก็เดินใส่สูง
นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
สว
นะนี่
เดี๋ยวรอติดบัตรจอดรถก่อนนะครับ
เอ อเออวันนี้งานมีหลวงพ่อโต
รอติดบัตรจอดรถก่อน นะบัตรหนึ่งใบนะครับเก็บเอาไว้นะ
เอา โต นะฮะ
เก็บไว้ให้ดีอีกใบหนึ่งใบก็ติดไว้ที่รถ
ผ่านงานเดือนแต่วัน
นะครับ
เดือนสิงหาก็
ยี่สิบบาทนะครับร่วมทำบุญให้กับทางวัด
โน่น พ่อประธานพรเออ
นะ ร่วมทำบุญให้กับทางวัด
นะ ใครจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน
นะครับ ด้านในคุณพี่นะด้านในตรงนู้นจะมีที่ว่างเลยแล้วท่านก็เดินออกหน้าวิหารหลวงพ่อโตได้เลย
ถวายเป็นที่ธรณีสงฆ์ตารางวาละบาทเดียวไร่ละสี่ร้อย ใครอยากได้มาเป็นเจ้าภาพ
นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อาแป๊ะ
ทำบุญถวายวัดเนาะ
ด้านนู้นครับด้านนู้น
แป๊ะสวัสดี
ที่ดินที่ดินใครอยากจะมีที่ทำมาหากิน
มาเที่ยวเหรอ
ด้านนู้นจอดนะครับจอดนะ
ซื้อที่ดินถวายเป็นที่ธรณีสงฆ์ครับตารางวาละบาทเดียวไร่ละสี่ร้อยครับโอ้
รอติดบัตรจอดรถเรียบร้อยก่อน นะครับ
นะซุปเปอร์
อ่า ด้านในคุณพี่ด้านในครับด้านในมีที่ว่างนะ
เอาแบงค์ร้อยไปคุณพี่ เชิญได้เลยนะครับคุณพี่ที่มาเที่ยวไม่ติดพระป่าเชิญนะครับ
ด้านในมีที่ว่างจอดได้เยอะเลยนะครับด้านนี้ก็ได้นะครับเข้าไปจอดด้านในก่อน
ร่วมทำบุญกันได้นะฮะทำบุญตามศรัทธานะครับแบงค์สีอะไรก็ได้แต่ถ้าแบงค์สีแดงเดี๋ยวรับจะรับสมเด็จหรือจะรับ
นะครับก็ต้องขอความร่วมมือท่านที่นำรถมอเตอร์ไซค์มาจอดด้วยนะ อ่า ด้านในจะว่างเยอะเลยนะครับ
หมาย มงคล
ท่านจอดรถข้างในท่านก็เดินผ่านหน้าวิหารหลวงพ่อโตได้เลยไม่ต้องเดินเดินย้อนมาทางนี้นะครับ
ของแดงของคุณ ลงสีไปเอาไปบูชาเอาไปใส่ข้อมือนะเพื่อเป็นสิริมงคลเดินทางไปไหนมาไหนที่แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะครับทุกท่านเอาคืนนี้แฟนๆเพลงของแอนอรดี
นะท่านก็จะเดินใกล้ด้วย นะ
เตรียมจะตังไว้เนาะ ขอทำบุญให้กับวัดสี่สิบบาทนั่งเก้าอี้แบบสบายสบาย
เหมือนเดินเหมือนไม่มีชีวิตชีวา เดินเหมือนไม่มีชีวิตชีวา
นะครับลมกันอย่างเต็มที่เลยนะในคืน
ไอชาติ
จอดครับมอเตอร์ไซค์แป๊บหนึ่งนะรถที่ออกนะเดี๋ยวรอส่ง
วันนี้นะครับเชิญนะฮะใครยังไม่ได้รับปากมาทางนี้เลยครับที่ดินก็ได้
อ่าส่งบัตรจอดรถ
ว่าไงครับ
นะ ตารางวาละหนึ่งบาท
นะ ส่งขึ้นบัตรจอดรถก่อน
เป็นเจ้าภาพที่ดินกันไว้ก่อนไม่มีแบงค์เองเดี๋ยวไปแลกที่กรรมการก่อนได้
ว่าไงครับ
จ๊ะเอ
วันนี้ทำไมโทรมยังเลยล่ะครับ
๋ หนูขอตังค์คุณพ่อคุณแม่มาติดพระป่าแล้วยังลูกขอสร้างวิมานเงินก่อนลูกมาแถขอตังค์คุณแม่ก่อนกับคุณพ่อมาเออบอกพ่อครับแม่ครับผมอยากติดพระป่าอยากสร้างวิมานเงินวิมานทอง
อ่าเชิญครับมอเตอร์ไซค์นะครับเลี้ยวลงมาเลยนะ
บอก ไหนจ้องหน้าใหญ่เลย
ท่านที่จะจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับเลี้ยวลงมาเลย
อีตาคนนี้เป็นใครมาจ้องฉันอยู่นี่เอามาลูกมาเออนั่นนั่น
นะครับ
มามานี่มานะลูกมา
เพราะว่าสังเกตง่ายๆนะครับตรงทางเข้านะ
เอ อ มาแล้วนี่มามาเอาหนึ่งร้อยบาท
มีสัญญาณไฟ สีแดง
เออเอาส่งส่งส่ง
นะครับ เป็นไฟหมุนสีแดงนะครับจุดสังเกตนะ
ส่งไหนก็ได้เออเอารับกำไร
เป็นลานจอดรถมอไซค์นะครับหน้าวิหารของหลวงพ่อโต
โน่นโน่น เออเอามามามา
นะ
เออนี่เอาเลยหนึ่งร้อยบาทครับ กำไรนะโมพุทธายะเออของแปดลงสีสิบขวบอยู่หกเอานี่ส่งส่งให้กรรมการทางโน้นเลยครับยี่สิบบาทรับกำไรนะเดี๋ยวกรรมการมานั่นได้เอากำไรให้หนู
ด้านในเลยครับนายยังว่างนะครับให้จอดจากด้านในมาก่อนนะครับ นะ ด้านในยังว่างนะครับให้จอดจากด้านในมาก่อน
เออกำไรให้เด็กมีไหมได้แล้วนะเอาสาธุเอาขอให้รวยขอให้รวยเอาดึงเลยครับทางนี้เลย
เอาไปพิงไว้ข้างรั้วนะจะได้เห็นชัดเจน
นะเป็นเจ้าภาพที่ดินเชิญได้เลยครับ
นะครับ เออพิงไว้ข้างรั้วนั่น
ที่ดินตารางวาละบาทเดียวนะครับเชิญเชิญได้นะฮะเป็นเจ้าภาพที่ดินก็ได้ตามอัธยาศัยตามกำลังศรัทธาเอามาหนึ่งร้อยบาทมาแล้วเจ็ดแปดขวบไอ้วันนั้นเด็กเอาเปลี่ยนเอานี่เลยไหมมงคลพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะมาหนึ่งร้อยบาท
นะ อ่า เอารถเข้าไปจอดก่อนนะเอารถไปไปจอด
เอาเอาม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 า
ให้เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงหนูหนูใส่ในขันเลยนะเออเอาสาธุ เอาสาธุเอาไปรวยเอาไปรวยมาเจ๊มาเออเสียดายเชิญลูกมาอันนี้เจ็ดแปดขวบอ่ะ อันนี้เอาห้าสิบบาท
เชิญครับมอไซค์นะครับเลี้ยวลงมาเลยนะครับมอไซค์ที่จะจอดนะครับ
ไม่รู้นะจำไม่ได้
ท่านที่จะมาเที่ยวงานประจำปีนะครับปิดทองของหลวงพ่อโต
ฮะ โอ้โหเอาภาษาอังกฤษเลยนะ
นะ เอามอไซค์ลงมาจอดได้เลยนะครับคันละยี่สิบบาท ร่วมทำบุญให้กับทางวัดนะครับ
เอออีกเอามาแล้วนี่เจ็ดแปดขวบวันพันเด็ก
เข้าได้สองช่องนะครับนะมีโต๊ะอยู่สองฝั่งเลยทางด้านซ้ายด้านขวา
เอ อเอาเอามามามา พวกต้องนั่นนั่นนั่น
นะครับ
อันนี้ไปไปโน่นนนนใส่ในขันนั่นเลยครับ
เพื่อที่จะรอติดบัตรจอดรถนะครับ
เอารับกำไรไปนะ เอาใครมาหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวรับ
บัตรหนึ่งใบติดที่รถนะครับอีกหนึ่งใบท่านเก็บไว้ดีนะครับ
ไหมมงคลพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะนะฮะของดี
อย่าทำหายนะครับ เก็บไว้ให้ดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจอดก่อน
นะลงสีไปนี่เอานี่มาข้างหลังอีกหนึ่งร้อยบาท
<laughs> อ่ะ อ่าเชิญครับนะช้าๆนะครับใจเย็นๆนะใจเย็น
สาธุ รับ
ค่อยๆนะช้าๆนะครับ
รับไปรับไปรับไปเออขอให้รวยขอให้รวย ใครยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพที่ดินเชิญได้เลยนะครับที่ดินที่ดินใครที่เราอยู่เขาทำมาหากิน
มีเชือกเขาเปล่าสุชาติเอาเปล่ามีเชือก
มาซื้อที่ดินถวายเป็นที่ธรณีสงฆ์ไม่นานเกินรอจะได้มีที่เป็นของตัวเองผมกล้ารับประกันเพราะบุญกุศลจะหนุนส่งให้ท่านเพราะท่านทำแล้วซึ่งคุณงามความดีเป็นเจ้าภาพที่ดินถวายเป็นที่ธรณีสงฆ์กันนี่แหละครับ
เชือกมีนี่ ยี่สิบบาทนะครับร่วมทำบุญให้กับทางวัดนะครับสำหรับจอดรถมอไซค์
มาเลยครับเชิญเลยครับ นะจะร่วมทำบุญติดเข้ามาเชิญครับทางนี้เชียร์กับสังหาร
นะ เชิญได้เลยนะครับ เชิญได้เลยอ่าเลี้ยวลงมาเลยครับเลี้ยวลงมาเลย
เชียร์กับสังหาร
นะร่วมทำบุญให้กับทางวัดนะครับคันละยี่สิบบาท
อ้าวเออ ไม่น่าเบรกเลย เลย เออโน่นจะไปซื้อกระโรคดู
บัตรหนึ่งใบนะ
เอา
ข้าง
ครับที่ติดที่รถนะครับอีกหนึ่งใบท่านเก็บไว้ดีนะครับ
วันนี้มี วันนี้มีสแกนเลยเหรอ
อย่าทำหาย
วันนี้มีสแกนเลย
เออโน่นโน่น
อ่าวันนี้มีสแกนด้วยนะครับอ่ามีสแกนด้วยเข้าบัญชีวัดเลย
อ่ะได้แล้วเชิญข้างในทางนี้เลยเนาะ จุดธูปบูชาที่หน้าวิหารนะครับ
นะครับ
คนที่คุกเข่าไม่ได้
เข้าบัญชีวัดเลยนะครับ
ก็นั่งบนเก้าอี้มีเก้าอี้ให้นั่งนะฮะทางบูชากันทางโน้นเลยนะครับ
อ่าเป็นด้านการบริการที่ทันสมัย
ส่วนพวงเงินพวงทองพี่น้องที่เคารพนะ
นะครับให้ทันตามยุคตามสมัยครับ
อย่าลืมนะขอเกสรสักคนละใบประดับประดาพวงเงินพวงทอง
มีบริการสแกนด้วยนะครับสแกนจ่าย
บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่
นะครับ
บูชาองค์สมเด็จพระมาพระพุทธเจ้านะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับและปักไว้ที่ต้นโพเงินโพทองนนอยากมีเงินก็ปักที่โพเงิน
สแกนจ่ายค่าจอดรถ ยี่สิบบาทนะครับ เมื่อคืนไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นเป็นคืนแรกนะครับ
อยากมีทองก็ปักที่โพทองนะครับ
การตระเตรียมเรื่องต่างๆนะครับอาจจะมีติดขัดไปบ้างนะครับ
อยากมีทั้งเงินทั้งทองก็ขออีกใบได้นะ จะได้ปักที่สองต้น ได้ทั้งเงินทั้งทองนะครับ
แต่ในคืนต่อๆไปนี้นะครับ
อ้าวเชิญจ้ะเชิญข้างในเลยนะครับเชิญข้างในเลย
รับรองว่านะครับพร้อมทุกอย่างแน่นอน
เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอ
นะครับ ในค่ำคืนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับพร้อม
ทีมงานเทปปี้กระทะแอร์การันตีคืนนี้ท่านได้ชมกันกับคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ
ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะครับ รับเป็นเงินสดหรือรับเป็นด้านการสแกน
เจ้าภาพมาด้วย
นะครับเข้าบัญชีของทางวัดเลยนะครับ
หนึ่งร้อยบาทโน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 โอ้โห
เขาฝากหมวกไว้หน่อยได้ไหม
นะลมเย็นเป็นสุขทำ
หมวกอะ
มาจะ
หมวก
อะไร
มาตอน
หมวกแพง
สำเร็จ
ไหน
ด้วย
สมปรารถนา
หมวกแพงเลยเนี่ย
นะเอาเชิญจ้าเชิญนะ
อืม
มากี่โมงออกมากี่โมง
ดอกไม้ธูปเทียนเชิญข้างในได้เลยนะครับ
โอเค
ใครที่ยังไม่มีแบงค์ปีก
โอ้โห
ด้วยแล้วแพงด้วยนะไม่รู้แล้วเนี่ย
มาแลกได้เนาะเดี๋ยวไม่มีแบงค์ปีกประดับโพเงินโพทอง
บางทีไม่ทันได้ดูรีบมานะ รีบมา
โอ้
มีบารมี
เราฝากหมวก
ลุกเฝ้าด้วยถ่ายรูปไปด้วย
ตัวสมุติตัวจะลองตัวที่นี้เอาแบงค์เปียก
เออ
ใบละหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าทั้งนั้นเลย
เสียบลงไปสักนิดแบงค์ปีกนะไม่ใช่แบงค์เปียกแบงค์ปีกเสียบลงไปสักนิด
นะครับ เชิญเลยครับมอไซค์นะคันละยี่สิบ
เฝ้าหมวก
จะได้สมปรารถนา
บาท ร่วมทำบุญให้กับ
นั่น
เฝ้าหมวก
ทางวัด
ซื้อที่ดินแล้วเฮีย
กูเฝ้าหมวก บอกกูเฝ้าหมวก
มีกำแพงเงินกำแพงทองหรือยังเอ่ยนี่มาสร้างวิมานเงินวิมานทองไว้ก่อนเนาะ
โอ้ ลูกมันน่ารักน่ารักนะ ฮะ
นะเอาเรียนเชิญได้เลย
เป็นหมื่นนะ
นะครับเอาเชิญจ้าพี่น้องสาธุชนท่านที่เคารพรักนะโปรดสดับรับฟังอีกครั้งเถิดที่ลูกประชา
เฝ้าหมวกก่อนเนี่ยปุ๊กมีหน้าที่เฝ้าหมวกหมวกลูกใบละเป็นหมื่น
เชิญครับมอไซค์นะเชิญได้เลย
นี่นะคะ
นะครับร่วมทำบุญให้กับทางวัดคันละยี่สิบบาท นะครับ
ขาดซึ่งปัจจัย
เด็กวัยรุ่นนะคะ
เข้าไปสองช่องเลยนะครับเข้าไปสองช่องเลยนะต่อแถวกัน
ค่ะคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ
รอให้ติดบัตรจอดรถก่อน
ขอบคุณมากค่ะ